คำตอบของถ้ำนาคา หินรูปร่างคล้ายงูยักษ์ แท้จริงแล้วเกิดจากอะไรกันแน่ ไม่ว่าใครๆที่ศรัทธาพญานาคก็ต้องหวังว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิต อยากจะมีโอกาสไปเยี่ยมชมถ้ำนาคาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬกันทั้งนั้น เพราะที่แห่งนี้มีทั้งความงดงามของธรรมชาติที่หาชมได้ยาก และยังเป็นจุดหมายปลายทางของสายมูอีกด้วย ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาคชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ออกมาโพสต์แบ่งปันเรื่องราวในแง่ของวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับถ้ำนาคาว่า แท้จริงแล้วหินใหญ่ยักษ์ที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายงูนั้น เกิดมาจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่าซันเครกโดยปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้น เป็นต้นเหตุของหมอนหินซ้อน ที่เกิดจากการแตกของผิวหน้าของหิน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงไปมาของอุณหภูมิที่แตกต่างกัน อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเป็นสาเหตุให้หินเกิดการขยายตัว และหดตัวสลับกันไปมา จนเริ่มแตกเป็นรูปหลายเหลี่ยมได้ ผนวกกับการถูกน้ำฝนกัดเซาะในแนวดิ่ง จึงทำให้ดูเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นหมอนที่วางซ้อนกัน เป็นชั้นขนานไปกับแนวของชั้นหินเดิม ส่วนการที่คนส่วนใหญ่มองว่า หินก้อนดังกล่าวนั้นเป็นงูยักษ์ ก็อาจจะขึ้นอยู่ที่จินตนาการของแต่ละบุคคล รวมไปถึงความศรัทธาที่แรงกล้าด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ